สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามสวยๆเนาะ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่า มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องว่าสิพ้อบ่เนาะ สิได้แกงบ่คันแนวนี้นะ พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก พี่น้อง พี่น้องเห็ดปวก พี่น้องเห็ดปวก อย่าเว้าดัง คนสิได้ยิน มีดก็อยู่นำบ่าวไข่พู้นพี่น้องเอ้ย บ่าวไข่ก็จักเลาะไปทางใด ปกตินะเก็บเห็ดเขาเจ้าบ่ให้กองใส่หม่องเก่า เพราะว่ามันสิอันนั้น มันสิบ่ออก อยู่นี่ก็มีพี่น้อง เอิ้น เอิ้น หักเอาพี่น้อง เพราะว่าบ่มีมีดจิ้ม มีดบ่าวไข่ถือไป เบิดแล้วบ่เนาะ เบิดแล้วบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวหลายดอกเติบได้เนี่ยนี่พี่น้อง เห็ดปวก ม่วนๆพี่น้อง ม่วนง่ายๆแนวนี้นะ ฮะ ฮะ เห็ดปวก
ได้สามดอก ได้ดอก ได้สองดอก
เห็ดปวกนะ
ดอก
ขุดลงเลิกๆเนี่ยเอิ้น ขุดพี่น้องสั่งกันขุด เออ เออ ดับ เอาเทื่อเดียว
ป๊า ตีนมัน
เห็นแต่เขาเอาลงเฟซดอกใหญ่ๆเนี่ยนี่นะ
มาอีก บ่ได้มาซ้ำ บ่ได้เห็นในกล้อง
ไปเต็มในยังใหม่นะ หัวโปรตีนบ่มีตาติ เจหน้าแดง พูด เก่งเกะเก่งเกะ มา มาก็มานำหลัง
พูนตีน ได้เลือดพี่น้อง
ใช้เห็ดกันเบิ่งนะ
เครื่องกระตาแล้วมันยังเหมือน
อ้าโธ่
เอาไปยังเห็ดขมนะ
โธ่ เห็ดละโงก
เฮาอยากได้แต่ดอกเดียวนี่แหละ เฮายังบ่ได้พอดอก แต่เห็ดปวกห้าหกดอก
จุ่ม
บานแล้วได้ มันหมู่บ่ใหญ่เอ้ยแหละเอ้ย เฮาว่ามันหมู่ตามหาผลบ่เฮาว่าเนาะ ผลบ่ ผลกะมันหาบ่ใหญ่หั่นเด้
เห็ดขมบ่น่ะ
คืออยู่
เก็บเห็ดขมกะ
เห็ดขมกะเก็บเด้อ
เก็บ
โอ้ย บ่งกินมัน มันไม่สวยเลย
โอ้ย หั่นน่ะ
เห็ดขมมันดอกมันหลาย
แล้วใด
พี่น้องเขาเจ้ามาหาเห็ดหรือเขาเจ้ามาหยังเนาะ คือพากันย่างตามทาง คือสิเหลือกระต่าแหละแม่ใหญ่เหมือนกับอันเสาเอิญ อันยังแต่เจ๊หน้าแดงผู้บ่ทันได้เต็มกระต่าหรอก ย่างจนขาสื่อเลย บ่แม่นขาสื่อ ย่างจนเทกทกขาสิบ่ไป เสิน เห็ดคนเบื่อ
เข้าป่าไปเลย
เขาเจ้าขี่รถเข้ามาหา
ขนมนั่นขี่มาจอดไว้อยู่
หมู่พาย่างตามทางเพิ่นพลัดป่า เราไม่ซ้อนะ เราย่างตามทางอย่างเดียว ย่างจนจะยกขาไม่ขึ้นอยู่แล้ว ยังไม่เห็นเห็ดเลย อะไรจะซวยขนาดนี้ นี่ไงฮอดหนทางแล้ว ฮอดหนทางก็เพื่อสิย่างขึ้นฮอดตำพระอีก เจนาแดงเราลัดป่าเลยเด้เราว่าบ่ได้เราอะ ท่านผู้ชม เจ้าค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เจ้าค่ะ
ไปทางเก่าได้ก็เห็นพอเห็นแล้วเนาะก็จะไปเวทใช่
บ่บ่บ่
บอลเธอว่าออกดิ มันก็จะบ่ลืม
อีหลีบ่เอิน
เออเสียเออ
อันนี้นั่นแหละเออ
คือบ่จอดแต่มาผู้เอิน
รีบไปจอด ไปเบิ้งกูสิไปแวะเอาดี
โอ้ขับรถไปไว้
เห็นนั่นแหละค่ะซ่าค่ะ นี่นะใกล้สิลงมาในห้องนี่นะ
มาละ
ทางมันใช้ทางมันก็ดีมันสิจะมาหมุน
น้ำมันยัง
มันจะใส่
น้ำมันไฟหวานบ่
ฟ้า
อันนี้เลย เห็นบ่
กูดูแต่น้อยเขาใหญ่ไม่มะขามหนึ่ง
อีหลีติไข่
อ้าว เสาเทียงนะเนาะหักอะไรเว้ย เราเอาเสาปุเราเอาเสาดินเฮ็ดเลยเว้ย
ไม่ใช่ ใช่
ไม่ใช่
เด้น่ะ
อันเดียวนะ
เออขับกลางให้เราแก่แล้ว เอาอย่าพากันเร็วหาสนั่นเอาเลย
อันเดียวเลย
เอา มลิกยังบ่เห็นอยู่เด้อน่ะ
นี่เฮ้ยเที่ยงมาข้างๆนั่น เท้าเดียว บ่อยที่บ่เห็น
เสาดิน
เอาเสาดินเฮ็ดข้างแน่นี่นะ เห็นอยู่ เอาแล้วยังบ่เห็นนะ
คุณบอกห้างโอ้ย
เอา
สามกันนะ
น้องเอิญด่าผัวพี่น้อง
ยังบ่เห็นเด้อน่ะแล้วยังบ่เห็นเลยเราบ่เข้าใจเด้อน่ะ ว่าเขาบอกกันยัง
คุณเฮ้ย
ใช้พูน
เขาเอาเสาดินเฮ็ดเสาเทียง
ไม่ใช้เดี๋ยวนี้เขาก็ยังบ่เห็น บ่เซิน บ่ ลังได้เดี๋ยวนี้
ล้างผู้บ่แม่นล้างของอันบักลือนะ
ข่อยก็รู้ว่านี่ได้ข่อยว่าเที่ยงห้างนี่ได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ว่าลังพุ่นได้เดี๋ยวนี้
นิสัย
เอา
อ่ะกับเสาดิน ฉันรู้แล้วเอิญไม่รู้เรื่อง
เออเดี๋ยวเรียกเบิ่งว่าเขาเอาเสาปูนแต่บ่ได้เห็น เพิ่นว่าเสียงลังใหม่ๆอยู่ เออ
เอา โตพันจี้ไปยังหุ่น
เอานี่นะนี่เฮาว่าเสียงลัง
ไปได้มาไปได้มาปะ
โอกาสรับจ้างบ่
เขาไปได้มากินข้าวเที่ยงป่ะสะ
โอ้มาตอบถึงดำหน้าบ่
เจหน้าแดงหมานไหม
วันพี่น้อง ตอนนี้
โคตรหมานเลย
เมื่อยแห้ง
เย็นมีแห้งอีหลี
สบายดีพี่น้องมาหอดเที่ยงเลย ค่าล่าไปพี่น้องเอ้ย
เออเฮ็ดเจนันแดง
เอาไปเอาในใช้อีกนะ
เอาอย่างไปผู้เดียวน่ะ
บ่ทอเฮ็ดไม่ใหญ่เหมือนนะไม่ใหญ่เหมือนได้หลายกว่าหมู่ได้นี่นะ
น่ะนั่นมาแยกทางกัน กับบรรณโดดนั่นดิ
แต่เฮ็ดไม่ใหญ่เหมือนนะจกทอนผู้ได้หลายนะ
ได้กูหมูจกไปไป
เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดมันยังเหมือนอย่างหอบโคกพี่น้องเลย
โพดอะไรเนาะ
นี่เฮ็ดเจนแดง ได้กูหมู
เฮานี่
โอ้ยดอกใหญ่ดอกเดียวนั่นแล้วคือ
อ่าบ่ค่ะ
เอาของเมียเหมือนมาใส่ด้วยแหละ
เตะปุ๊
เอาของเมียเหมือนมาจับดู สามดอก
เงินเต็มเลยนะ
พ่อป่นแล้วได้หาเมียเหมือนเลย
ออกมาเฮ้ยมือ
สามดอกพี่น้อง
พ่อป่นเนาะ
ขอบคุณ
เฮ้ยป้าป้า
ทองให้เยอะนะไม่เคยเฮ็ดนะ
มาเลย
ใส่เฮ็ดนะเอิ้น
เฮ็ดอิหยัง
ในกระตานะเบิ่ง
รถแล้วเฮาสิอยากได้เฮ็ดได้เฮาน่ะ
มาเบิ่งดูในกระตานะ
กูเมื่อยเด้อช่วย ชุดสิยาวก่อนกูบ่ ยาวก่อนแล้วแหละ
เฮาบ่เมื่อนะสุโตแล้วมันไกล
เฮาก็สิเมื่อทางโตคือกันแหละเฮาสิเมื่อเอาบักหำ